สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ที่ระเบียงนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยค่ะ สวยงามมากๆ เช้านี้แม่น้ำทิพย์ก็จะทำหมกหน่อไม้นะคะ ตามแม่น้ำทิพย์เข้าครัวกันเลยค่ะ เราไปเริ่มทำหมกหน่อไม้กันเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะ แม่น้ำทิพย์ก็จะขีดเขาเป็นเส้นๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะตัดจ้ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ตัด ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่น้ำทิพย์ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงของแม่น้ำทิพย์นะคะ ก็มีหอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกขี้หนู ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็กระชายค่ะ เดี๋ยวแม่น้ำทิพย์ก็จะเอาทุกอย่าง ลงในโถปั่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นกันเลยค่ะ แม่น้ำทิพย์ไม่มีข่านะคะ ก็เลยใส่ขิงแทนนะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้ขิงแทนข่านะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ จะใช้ขิงแทนข่านะคะ เพราะวันนี้แม่น้ำทิพย์ไม่มีข่านะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องทั้งหมดไปปั่นกันนะคะ แม่น้ำทิพย์ก็จะใช้ใบยะนางผงนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำทิพย์จะเอาละลายกับน้ำก่อนนะ นี่ก็เป็นน้ำอุ่นนะคะ ใส่ไปช้อนครึ่ง เพราะว่าเรา มีหน่อไม้ไม่เยอะนะคะ เราก็จะคนคนคน ให้เขาเข้ากันดีนะคะ พอเขาเข้ากันกับน้ำดีแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เข้มข้นมากๆ เราก็จะผัดหน่อไม้กับน้ำปลาก่อนนะคะ พอเราผัดหน่อไม้กับน้ำปลาเสร็จแล้วเราก็จะใส่ เครื่องลงไปเลยค่ะ เครื่องเยอะมากๆ นี่ใส่เครื่องลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำใบยะนางเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เข้มข้นมากๆเลยเห็นไหมคะ เราก็จะผัดเขาให้เข้ากันดีนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเนื้อไก่ลงมาใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ โหลน้ำปลาร้า นี่ค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายด้วยจ้ะพี่น้อง แต่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะแซ่บเกินความเป็นจริง <laughs> เสร็จแล้วก็คนค่ะ นี่แค่นี้หมกหน่อไม้ของเราก็น่าทานแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปนะคะ นี่ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ความเผ็ดได้แล้วนะ เดี๋ยวแม่น้ำทิพย์จะเติมน้ำปลาแล้วก็ รสดีหรือว่าผงนัวลงไปนะคะ ใส่รสดีลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง แล้วเราก็จะคนให้เขาแห้งหน่อยนะคะ พอเขาเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอา ใส่ใบตอง หมกแล้วก็นึ่งกันจ้า อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไป พอผัดไปเริ่มแห้งดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในใบตองกันค่ะ ใบนางรักไม่มีก็ใส่ใบโหระพาไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ หมกหน่อไม้ลงไปนะคะ
เราจะใส่ผักเพิ่มไปก็ได้นะคะ เพราะว่าวางไว้ข้างล่างแล้วแต่เราจะเอา ไว้ด้านบนอีกก็ได้นะคะ เพิ่มความ หอมแล้วก็สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราจะไม่เอาไปนึ่งห่อกับใบตอง เราจะเอาผักทั้งหมดใส่ไปในหม้อก็กลายเป็นหมกหน่อไม้ในหม้อนะคะ หมกหม้อหน่อไม้อะไรประมาณนี้นะคะ หม้ออันนี้แม่น้ำทิพย์ก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ วันนี้ไม่มีใบ นางรักแล้วก็เลยใส่ใบโหระพาแทนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเราก็เอาใบ โหระพาต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็กลายเป็นหมก หม้อหน่อไม้ละค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปห่อใบตองนึ่งนะคะ พอผักทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วเราก็จะไปใส่ถ้วย ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าร้อนๆได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ หมกหน่อไม้ของแม่น้ำทิพย์ก็เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะไปทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ หมกหน่อไม้ในต่างแดนนะคะ ง่ายๆเนาะเราก็ หาของมาทำเท่าที่เรามีนะคะ